เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะกลับมาเจอกันอีกครั้งกับ BETA Tricker ใน Pokemon Go นั่นเองนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ตอนที่ 3 ของมินิซีรีส์จัดอันดับ Pokemon Go นะฮะซึ่งในตอนที่แล้วเนี่ยก็ได้มีท่านผู้ชมหลายๆท่านโหวตกันเข้ามาอย่างล้นหลามเลยทีเดียวนะครับว่าอยากจะดูข้อมูลจัดอันดับของโปเกมอนธาตุไฟฟ้านะฮะเรียกได้ว่าคะแนนโหวตเนี่ยชนะแบบขาดลอยเลยทีเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับคอนเทนต์ในวันนี้ก็คือ 5 อันดับโปเกมอนไฟฟ้าสุดโหดนะฮะ ซึ่งที่มีแค่ 5 อันดับเนี่ยเหตุผลก็คล้ายๆกับโปเกมอนไฟนั่นแหละฮะ คือใน gen แรกนี้นะครับโปเกมอนไฟฟ้ายังมีจำนวนน้อยอยู่เนี่ยฮะ มีไม่กี่ตัวเท่านั้นเอง แต่ว่าแต่ละตัวเนี่ยก็จัดว่าหายากแล้วก็ควรค่าแก่การนำมาปั้นเพื่อใช้ต่อสู้ในยิมเลยทีเดียวนะครับ เอาละฮะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้นะครับ เราไปชมกันเลยครับ อันดับที่ 5 นะครับผมโปเกมอนที่หลายๆท่านอาจจะเคยผ่านตากันมาบ้างนะฮะมารูไมนั่นเองนะครับผมก็พัฒนาร่างมาจากบิริริดามะนะฮะซึ่งลักษณะภายนอกเนี่ยไม่ต้องอธิบายมากก็คงจะดูกันออกนะครับว่าคล้ายกับลูกโปเกบอลนั่นเองนะครับโดยรวมแล้วเนี่ยไม่ได้มีความโดดเด่นอะไรมากนะฮะสำหรับโปเกมอนตัวนี้นะฮะนอกจากการที่เป็นโปเกมอนไฟฟ้าเนี่ยทำให้ได้เปรียบในการใช้ต่อสู้กับโปเกมอนน้ำนะฮะที่ค่อนข้างเป็นที่นิยมในการใช้เฝ้ายิมเป็นจำนวนมากเลยนะครับผมแม้ว่า status พื้นฐานของมารูไมเนี่ยจะไม่ได้สูงอะไรมากนะครับแต่ว่าด้วยเซต skill ที่ดีที่สุดอย่างท่า Spark แล้วก็ Thunderbolt เนี่ยรับรองได้เลยนะครับว่าถ้าเจอกับโปเกมอนน้ำหรือโปเกมอนประเภทบินแล้วก็นะฮะพอฟัดพอเหวี่ยงกันแน่นอนนะครับผม อันดับที่ 4 นะครับผมแรคอยนั่นเองนะฮะโปเกมอนไฟฟ้าที่ผสมผสานกับโปเกมอนประเภทเหล็กนะครับซึ่งเราเห็นได้ชัดเจนจากภายนอกเลยนะฮะว่ามันคือแม่เหล็กนั่นเองแรคอยนะครับผมพัฒนาร่างมาจากคอยนะฮะซึ่งรูปร่างหน้าตาก็ไม่ได้เปลี่ยนไปมากเท่าไหร่นะครับความพิเศษของแรคอยเนี่ยคือการเป็นโปเกมอนเหล็กสามารถที่จะรับมือกับการโจมตีของโปเกมอนธาตุอื่นๆได้ถึง 10 ธาตุเลยทีเดียวนะครับบวกกับการที่มี skill ธาตุเหล็กด้วยเนี่ยทำให้สามารถเอาชนะโปเกมอนภูตหรือ fairy ได้นะฮะซึ่งมีน้อยตัวนะครับที่จะสามารถโจมตี fairy ได้แบบ super effective นะครับโดยเซต skill ที่เหมาะกับแรคอยก็คือท่า Spark นะฮะที่เป็นท่าโจมตีปกติ บวกกับท่า Flash Cannon ครับที่เป็นธาตุเหล็กด้วยนะฮะหรือว่านะครับถ้าใครอยากจะเล่นแรคอยแบบเป็นสายไฟฟ้าล้วนนะครับก็สามารถที่จะใช้ท่า Discharge ของโปเกมอนไฟฟ้าก็ได้นะฮะก็แล้วแต่สไตล์นะครับผมแล้วก็แนวทางการเล่นของแต่ละท่านด้วยนะครับ อันดับที่ 3 นะครับผมก็ถือเป็นโปเกมอนอีกตัวที่หลาย ๆ ท่านรู้จักกันดีนะครับผมไรชูนั่นเองนะฮะซึ่งก็เป็นร่างพัฒนาจากโปเกมอนที่เรียกได้ว่าเป็นมัสคอตของเกมโปเกมอนอย่าง Pikachu นั่นเองนะครับไรชูนะฮะถือเป็นโปเกมอนที่หายากตัวหนึ่งนะฮะเหตุผลเนี่ยก็คงเดากันออกนะครับเพราะว่า Pikachu เนี่ยมันก็ค่อนข้างหายากพอตัวเช่นกันนะครับซึ่งถ้าหากว่าเราสามารถปั้นจนถึงระดับสูง ๆ ได้แล้วเนี่ยโปเกมอนตัวนี้นะฮะจะเป็นประโยชน์ในการใช้ตียิมพอสมควรเลยนะครับเพราะว่าไรชูเป็นโปเกมอนไฟฟ้าที่มีพลังโจมตีพื้นฐานสูงถึง 200 แต้มเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งถือว่าสูงที่สุดในโปเกมอนไฟฟ้าทั้งหมดใน gen แรกนี้เลยทีเดียวนะฮะ พูดเหมือนเยอะนะครับ ทำให้ skill ธาตุไฟฟ้าที่แรงที่สุดอย่างธาตุ Spark และก็ Thunder เนี่ยสามารถที่จะทะลวงการป้องกันกับ HP ของพวกโปเกมอนน้ำ CP สูงๆที่เขาชอบเอามาเฝ้ายิมได้สบายๆเลยนะครับผม อันดับที่2นะฮะโปเกมอนธาตุไฟฟ้าที่มีพลังโจมตีสูสีกับอันดับ1นะครับอาจจะน้อยกว่านิดนึงนะฮะแต่ว่าได้เรื่องของความถึกแล้วก็ค่า HP ที่สูงกว่ามาทดแทนนะครับผมเอเลบูนั่นเองนะฮะก็เป็นโปเกมอนที่พัฒนาร่างมาจากเอเลคิดนะครับซึ่งเป็น gen ที่2เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับไม่ spoil มากนะฮะเอเลบูนะครับมีจุดเด่นคือการมี skill โจมตีพิเศษที่เป็นธาตุไฟฟ้าทั้งหมดนะครับซึ่งก็มีค่า DPS ที่ไล่เลี่ยกันด้วยนะฮะทำให้เราไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่อง skill นะฮะว่าจะได้ skill อะไรกากๆมานะครับผมนอกจากถ้าโจมตีปกตินะครับที่อาจจะได้ skill Low Kick มานั่นเองนะครับโดยถ้าจะให้ดีนะครับก็ควรจะเป็นเซตที่แจ่มที่สุดของธาตุไฟฟ้าอย่าง Thunder Shock แล้วก็ Thunder นะครับรับรองว่านะฮะสามารถยืนสู้พวกเนียวโรบงหรือว่าคาเม็กซ์ได้สูสีแน่นอนนะครับสำหรับเอเลบูนะฮะ เอาละครับทีนี้ก็มาถึงอันดับที่ 1 ของโปเกมอนไฟฟ้าที่โหดที่สุดใน gen นี้แล้วนะฮะไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับผม Thunders นั่นเองนะซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งร่างพัฒนาจาก EV นะครับที่เราสามารถกำหนดให้ EV เนี่ยกลายเป็น Thunder ได้แบบ 100% นะครับด้วยการตั้งชื่อให้ EV ว่า Sparky นะครับก่อนที่จะกด Evolve มันนั่นเองนะครับ Thunders นะครับมีข้อดีที่สุดในเรื่องของ Status แล้วก็ skill ที่ค่อนข้างจะลงตัวมากนะครับซึ่งทั้งท่าโจมตีปกติท่าโจมตีพิเศษเนี่ยล้วนแต่เป็นธาตุไฟฟ้าทั้งนั้นเลยนะฮะซึ่งเซตที่ดีที่สุดก็คือ Thunder Shock แล้วก็ Thunder นะฮะเรียกได้ว่าโปเกมอนตัวนี้นะครับคือโปเกมอนสายไฟฟ้า pure ๆที่ pure ที่สุดเลยนะฮะตั้งแต่เคยมีมาเลยครับใน gen แรกนะฮะแถมนะครับยังค่อนข้างที่จะหาได้ง่ายด้วยนะครับเพราะว่าใช้ EV Candy นะครับในการกดพัฒนาร่างแค่ 25 เม็ดเท่านั้นเองนะครับถือว่าน้อยมากๆนะเมื่อเทียบกับตัวอื่นๆบางตัวนะครับที่ต้องใช้ถึง 50 เม็ดด้วยกันนะครับสรุปสั้นๆก็คือปั้นง่ายนะฮะตีแรง skill แจ่มนั่นเองนะครับผม เอาละฮะเช่นเคยนะครับผมในเมื่อการจัดอันดับมีไม่มากเท่าไหร่นะครับเราก็จะมาพูดถึงสาระเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับโปเกมอนไฟฟ้าเพิ่มเติมกันนะฮะ ถึงแม้ว่าใน gen นี้นะครับโปเกมอนไฟฟ้ายังมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะฮะแถมยังมีค่า Max CP ที่ไม่สูงมากนะครับเมื่อเทียบกับโปเกมอนธาตุอื่นๆนะฮะแต่โปเกมอนไฟฟ้าเนี่ยก็ยังคงเป็นอะไรที่เทรนเนอร์ทุกท่านเนี่ยจะต้องพกเอาไว้เป็นตัวหลักในการตียิมอยู่ดีนะครับผมถามว่าทำไมนะฮะก็ยกตัวอย่างแบบเห็นภาพง่ายๆนะครับว่าแกราดอสนะครับโปเกมอนน้ำสุดโหดที่เป็นทั้งประเภทน้ำแล้วก็เป็นประเภทบินในตัวเดียวกันเนี่ยถือเป็นอะไรที่ดูยากลำบากมากนะครับในการที่เราจะเข้าไปสู้แล้วก็ยึดยิมมาได้นะครับเพราะว่าถ้าเราจะเอาโปเกมอนพืชไปสู้เนี่ยก็ยังคงแพ้ทางธาตุบินอยู่ดีนะครับแต่ปัญหานี้มันจะหมดไปนะครับถ้าเรามีโปเกมอนไฟฟ้าอยู่นะฮะซึ่งโปเกมอนน้ำแล้วก็โปเกมอนบินเนี่ยต่างก็แพ้ทางโปเกมอนไฟฟ้าทั้งนั้นเลยนะครับหมายความว่าอะไรนะครับหมายความว่าจากเดิมที่ตีแรงขึ้นอยู่แล้ว 25% เนี่ยก็จะกลายเป็นแรงขึ้นอีกถึง 56% เลยทีเดียวนะครับซึ่งมันเป็นอะไรที่เยี่ยมมากเลยนะฮะความรู้สึกที่เราได้ตบแกราดอสแบบชิวๆนะครับผม ถึงแม้ว่าโปเกมอนไฟฟ้าจะดูได้เปรียบในการต่อสู้กับพวกโปเกมอนน้ำ CP สูงๆนะครับ แต่ว่าก็ต้องแลกกับข้อเสียบางอย่างนะฮะที่ค่อนข้างร้ายแรงอยู่เหมือนกันนะครับผม นั่นก็คือการมีค่า HP ที่น้อยมากๆนะครับผม โดยทั้ง 5 ตัวที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยนะฮะไม่มีตัวไหนเลยนะครับที่มีค่า HP พื้นฐานสูงเกิน 130 แต้มเลยนะครับ ซึ่งมันมีโอกาสเยอะทีเดียวนะครับที่จะโดน damage จากโปเกมอนคู่ต่อสู้ไม่กี่ครั้งก็ตายห่าเรียบร้อยแล้วนะฮะพูดง่ายๆก็คือมีของดีนะครับ แต่ไม่ทันจะได้โชว์นั่นเองนะครับ ตายก่อนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องอาศัยฝีมือในการ dodge หรือว่าหลบการโจมตีของโปเกมอนคู่ต่อสู้อยู่พอสมควรนะครับผม ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าความเก่งกาจของโปเกมอนทั้ง 5 ตัวที่ได้จัดอันดับไปเนี่ยไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับความ rare ของโปเกมอนตัวนั้นๆเลยนะฮะการที่เราจะตัดสินใจปั้นโปเกมอนสักตัวหนึ่งนะครับก็ควรเลือกจากความยากง่ายในการหา candy ด้วยนะฮะยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าบ้านของเราเนี่ยไม่ได้อยู่ใกล้กับรังของเอเลบูนะฮะจนสามารถออกไปฟาร์มได้ทุกๆวันนะครับก็ค่อนข้างลำบากมากนะฮะที่จะปั้นให้ถึงระดับสูงๆได้นะครับอาจจะต้องใช้วิธีฟักไข่นะฮะแล้วก็ต้องลุ้นว่าจะได้เอเลบูหรือเปล่านะครับซึ่งมันก็จะแบบลำบากมากนะฮะ ถ้าให้ผมแนะนำนะครับว่าควรจะเลือกปั้นตัวไหนดีนะครับก็ขอเลือกเป็น Thunders ที่เป็นอันดับที่ 1 แล้วกันนะครับอย่างที่บอกไปนะครับว่าเราใช้ EV Candy ในการพัฒนาร่างรวมถึงอัพค่า CP ให้โปเกมอนตัวนี้นะฮะซึ่ง EV เนี่ยก็เป็นโปเกมอนที่ค่อนข้างหาได้ง่ายนะครับหาได้ทั่วไปนะฮะนอกจากจะช่วยให้เราสามารถอัพ CP ให้จนถึงค่า Max ได้แล้วนะครับเรายังสามารถที่จะคัดเลือก EV นะฮะที่มีค่า IV สูงๆมาปั้นได้อีกด้วยนะครับในกรณีของผมเนี่ยก็เลือกเฉพาะตัวที่มี IV 100% มาปั้นนะฮะเพราะว่าเรื่อง candy เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องที่แบบเป็นปัญหาอะไรนะฮะสามารถที่จะหา candy มาปั้นกันได้แบบยาวๆอยู่แล้วนะครับถ้าใครที่ยังหาแหล่งฟาร์ม EV ไม่ได้นะฮะผมแนะนำนะครับไปลองเดินหาที่มหาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะครับผมบอกได้คำเดียวนะครับว่าเยอะมากนะครับแถมแถวนั้นนะฮะยังมีคาบิกอนให้จับด้วยนะฮะผมจับมาได้แล้วเรียบร้อยนะฮะ confirm นะครับก็เหมาะสำหรับคนที่จริงจัง gaming แบบเดียวกับผมนะครับถ้าใครจะไปก็นั่งรถตู้จากอนุสาวรีย์ชัยนะครับผมรวดเดียวไปถึงคลอง6ได้เลยนะฮะเข้าไปในมอนะครับแล้วคุณจะฟินไปกับการจับ EV นะครับแล้วก็การปั้น Thunders เนี่ยก็จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับผมโอเคก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับ 5 อันดับโปเกมอนไฟฟ้าสุดโหดนะครับถูกใจตัวไหนก็ไปหามาปั้นกันได้นะฮะรับรองว่าคุ้มแน่นอนนะครับสำหรับคลิปต่อไปเนี่ยยังไม่สรุปนะครับว่าจะเป็นการจัดอันดับโปเกมอนธาตุอะไรนะฮะแต่ว่าผมจะต้องรอดูผลโหวตจากคลิปนี้แล้วก็รวมกับผลโหวตจากคลิปก่อนๆด้วยนะครับเอาเป็นว่าถ้าท่านผู้ชมเนี่ยอยากจะดูธาตุอะไรก็คอมเมนต์โหวตกันเอาไว้ที่ด้านล่างนี้เหมือนเดิมนะฮะแล้วก็กลับมาเจอกันอีกครั้งในตอนต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ บ๊ายบายฮะ